Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of
สกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับมาจากแบรนด์ Segway Ninebot นะครับที่บอกได้เลยว่าแค่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็ Premium แล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เหมาะกับคนทำงานในเมืองนะครับแล้วก็เบื่อกับระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่สะดวกสบายเอาเสียเลยนะฮะ Ninebot F ยี่สิบ A ตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์คุ้มค่าใช้งานได้สบายชิวๆเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง มาดูที่ตัวรถกันก่อนนะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยใช้วัสดุส่วนใหญ่เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับมีความแข็งแรงมีมาตรฐานกันละอองน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมด้วยกัน ตัวยางของสกูตเตอร์รุ่นนี้นะครับมีขนาด สิบ นิ้วด้วยกันนะครับทำให้ตัวสกูตเตอร์เนี่ยสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ สิบสอง เซนติเมตรด้วยกันครับส่วนชนิดของล้อนะครับเป็นยางลมแบบเดียวกับรุ่น เอฟ สี่สิบ ซึ่งเป็นตัวท็อปนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภายในกล่องเนี่ยมียางอะไหล่ให้ด้วยหนึ่งเส้นด้วยกันครับสำหรับระบบเบรกนะครับก็จะเป็นระบบเบรกแบบไฮบริดนะก็คือกดเบรกปุ๊บจะเบรกทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับซึ่งล้อหน้าเนี่ยเป็นระบบแบบ electric นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกครับด้านบนของตัวสกูตเตอร์นะครับจะเป็น แอล อี ดี dashboard นะครับบอกค่าสถานะต่างๆครับสำหรับแฮนด์ด้านขวาของสกูตเตอร์นะครับจะเป็นคันเร่งแบบกดนะครับจะไม่ได้เป็นแบบบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์นะฮะก็คือจะกดลงแบบนี้ได้เลยส่วนด้านซ้ายครับที่อยู่ฝั่งเดียวกับแฮนด์เบรกเนี่ยก็จะเป็นกระดิ่งนะครับ สกูตเตอร์ตัวนี้นะครับมีไฟหน้าและไฟท้ายนะครับสามารถใช้งานตอนกลางคืนได้สามารถเปิดไฟหน้าได้ครับส่วนไฟท้ายเนี่ยเมื่อกดเบรกนะครับก็จะเป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับคอยเตือนคันข้างหลังเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับพื้นที่ยืนของสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะปูด้วยแผ่นยางครับมีขนาดที่กว้างครับสามารถยืนได้ถนัดแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะมีความคงทนกว่าสกูตเตอร์ที่ใช้แบบกระดาษทรายนะครับสำหรับการพกพาสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับสกูตเตอร์เนี่ยสามารถพับได้นะครับซึ่งจุดพับเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับเราสามารถปลดสลักนะฮะ แล้วก็นำสลักตรงกระดิ่งนะครับมาล็อกกับบังโคลนด้านหลังได้นะครับก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้สามารถยกไปน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับซึ่งไม่หนักไม่เบาแต่ว่าการถือนานๆเนี่ยก็เมื่อยพอสมควรนะครับ
สำหรับแบตเตอรี่ของสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับมาตรฐาน ยู แอล สองสองเจ็ดสอง ครับ
ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะอนุญาตให้ใช้กับยานพาหนะไฟฟ้านะครับที่ใช้แบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะครับซึ่งมันมีแบตอีกแบบหนึ่งครับก็คือแบตแบบ lead acid battery นะครับซึ่งแบตเตอรี่ทั้งสองตัวนะครับจะมีความแตกต่างใหญ่ๆกันชัดเจนเลยสามอย่างด้วยกันครับก็คือหนึ่งเนี่ยลิเธียมไอออนจะมีระยะการใช้งานที่ยาวนานกว่าครับสองเนี่ยก็คือจะมีน้ำหนักที่เบากว่า และก็สามเนี่ยก็คือจะสามารถชาร์จได้เร็วกว่าด้วยนะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ Ninebot F ยี่สิบ A ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาชาร์จจากศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะใช้ระยะเวลาเพียงสามชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับพูดเลยว่าคุณเสียค่าไฟแต่ละครั้งในการชาร์จเนี่ยไม่ถึงหนึ่งบาทเลยด้วยซ้ำนะครับ
แถมทาง Segway Ninebot นะครับยังรับประกันแบตให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยทีเดียว ส่วนมอเตอร์และตัวเครื่องเนี่ยรับประกันไปถึง สอง ปีเต็มครับ หากมีปัญหาเนี่ยก็สามารถนำไปเคลมที่ศูนย์ Monowheel ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเจ้าเดียวในไทยของ Segway Ninebot ได้เลย เจ้า Ninebot F ยี่สิบ เอ ตัวนี้นะครับ แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถวิ่งระยะทางไกลสุดได้ ยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกันฮะ ถ้าแบตเหลือน้อยเนี่ยก็จะล็อกความเร็วนะครับ จะถูกล็อกไว้อยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คือถ้าใครเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ สามารถขับไปกลับจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยได้สบายๆเลยครับ ประหยัดค่าเดินทางไปได้เยอะมากสำหรับขั้นตอนการขี่ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถกดคันเร่งได้เลยนะ ต้องไถให้มีความเร็วสักนิดก่อนครับ แล้วค่อยกดคันเร่งแบบนี้ฮะ ด้วยความที่ตรงพื้นนะครับ เป็นยางก็สามารถยึดเกาะเท้าได้ดีนะครับ ยืนมั่นคงแถมยังกว้างอีกด้วย ยืนสบายเท้าทรงตัวได้ดีเลยทีเดียว ด้านความนิ่งในการใช้งานนะครับ สกูตเตอร์ Ninebot ตัวนี้ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ในเมืองที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความนิ่งความสมดุลเนี่ยสามารถไว้ใจได้เลยครับ ถ้าไม่เจอทางที่มันวิบากเกินไปนะฮะสำหรับการเลี้ยวนะครับ สามารถตีวงได้แคบพอสมควรนะครับ โดยวงเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรกว่าๆเท่านั้นเองครับ กับรถในที่แคบๆเนี่ยสบายเลยครับสำหรับโหมดการขับขี่ของสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม โหมดด้วยกันอย่างที่บอกครับ โดยจะมีทั้งโหมดประหยัดพลังงาน โหมดปกติ แล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ โดยโหมดปกติและโหมดสปอร์ตเนี่ยจะทำความเร็วสูงสุดได้เท่ากันที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จะต่างที่ความเร่ง โดยโหมดสปอร์ตเนี่ยสามารถเร่งความเร็วได้ดีกว่านะครับ ส่วนโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยความเร็วจะถูกจำกัดที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับการเบรกนะครับด้วยความที่สกูตเตอร์ตัวนี้เป็นระบบเบรกแบบไฮบริดนะจึงทำให้เราสามารถเบรกได้อย่างแม่นยำและด้วยความที่แฮนด์เบรกเนี่ยเป็นแบบมือบีบนะครับจึงทำให้เราสามารถควบคุมการเบรกได้อย่างถนัดมืออีกด้วยสำหรับการขี่ผ่านน้ำนะครับถ้าเป็นน้ำขังเล็กน้อยเนี่ยสกูตเตอร์ตัวนี้สามารถทำได้สบายๆครับโดยมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับก็คือกันน้ำสาดกระเด็นได้นิดหน่อยนะครับบางครั้งนะครับคุณก็ต้องเลือกเส้นทางอะนะว่าจะไปบนถนนที่เสี่ยงว่าจะโดนรถสอยไปกินไหมหรือว่าจะขึ้นฟุตบาทไทยแลนด์แดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความไม่สมดุลขรุขระแล้วก็กับระเบิดมากมายนะครับแต่แน่นอนว่าถึงคุณจะเลือกเส้นทางไหน Ninebot F ยี่สิบ เอ เนี่ยก็สามารถไปได้ทุกเส้นทางฮะด้วยความที่ล้อมีขนาดใหญ่ สิบ นิ้วเวลาขี่เนี่ยก็จะสามารถผ่านทางขรุขระอุปสรรคเนินหลังเต่าหรือทางต่างระดับได้สบายแถมยังไม่ตกท่อที่ยังไม่วางขวางอีกด้วย
นอกจากการขับขี่โดยทั่วไปแล้วนะครับ เจ้า Segway Ninebot ตัวนี้ก็สามารถใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันได้ครับ โดยแอปพลิเคชันน่ะก็มีชื่อว่า Segway Ninebot นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยกันครับสำหรับตัวแอปนะครับ มันก็จะบอกสถานะต่างๆของตัวสกูตเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะทางที่เราสามารถยังขับได้อยู่นะครับ มีปริมาณแบตเตอรี่ครับ แล้วก็มีระยะทางที่เราขับไปแล้วนะครับ ขับไปเท่าไหร่แล้วบ้าง มี Riding Record ครับ ที่จะเป็นแอป Tracker นะครับ ดูว่าเราใช้เส้นทางไหนบ้างนะฮะมีฟีเจอร์นะครับ มีทั้ง Cruise Mode ในการล็อกความเร็วขณะขับขี่นะครับ มี Energy Recovery แล้วก็มี Tail Light Setting สำหรับการเซตไฟด้านหลังของตัวสกูตเตอร์นะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราแวะร้านต่างๆ เรานั่งจิบกาแฟชิลๆ จอดรถทิ้งไว้เนี่ย เราก็จะมีปุ่มล็อกสำหรับล็อกตัวสกูตเตอร์ได้นะครับ ถ้ามีคน ลากสกูตเตอร์ออกไปเนี่ย ก็จะมีแจ้งเตือนมาครับ ทั้งตัวสกูตเตอร์ก็จะมีเสียง แล้วก็ตัวมือถือเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนออกมาว่ามีคนเคลื่อนย้ายตัวสกูตเตอร์นะฮะ ก็สรุปสำหรับ Segway Ninebot F ยี่สิบ เอ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ได้ขับขี่มาทั้งวันเนี่ยก็รู้สึกว่าขับขี่สนุกอยู่นะ ด้วยล้อที่ใหญ่เนี่ยก็คือสามารถขับขี่บนทางขรุขระถนนทั่วไปเนี่ยทำได้ดีนะครับ แต่ว่าจะติดเรื่องของความเร็ว ความเร็วเนี่ยทำได้แค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าวิ่งบนถนนที่มอไซค์วิ่งกันเร็วหน่อยก็อาจจะโดนกวดได้ง่ายๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการพกพาตัวนี้มันทำมาที่น้ำหนัก สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมแล้ว ซึ่งก็ถือว่าถือจับยกได้สะดวกขึ้น แต่ก็สามารถยกเก็บของได้ในระยะสั้นๆ เช่นการเก็บขึ้นรถอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าจะทำแบบที่เราทำก็คือการลากขึ้นสะพานลอยเนี่ยก็หืดขึ้นคออยู่พอสมควรเหมือนกันครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสกูตเตอร์ตัวนี้มีราคาที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ และนี่ก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้า Segway Ninebot นะครับ แค่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็ Premium แล้วนะครับ สกูตเตอร์สำหรับคนทำงาน ใช้งานก็คุ้มค่า ใช้ชิลก็ได้ครับ Segway Ninebot F ยี่สิบ เอ